ใส่ไป อือหือ หลบ อุ้ย หลบ หลบ อุ้ย โอ้โห กัดอยู่หลัง โอ้ย โอ้ย อุ้ยกัดทีสองทีสามไม่โดนดีพี่ใจเย็นนะน่ะ ล่ำบึกเลยนี่ให้เทียบกับแขนครับนี่เปิดประเดิมตัวแรกนะครับเนี่ย โอ้โห ตอนแรกคิดว่าแบบ ไม่น่าได้ตัวแล้วเพราะว่ามันกระโดดกัดตึ้มไปที่แรกแล้วมันไม่อยู่ไงแล้วมันออกมากัดข้างนอกใช่ไหมเราก็กะว่ามันคงจะทิ้งเหยื่อไปแล้วทีนี้ผมก็ลองลองตีซ้ำดู มันกระโดดกระโจนใส่ตึ้มไอทีที่สองเนี่ยคิดว่าเออแม่งไม่เอาแน่เว้ยเพราะว่ามันกัดทีสองมันไม่โดน ตีใส่ไปใหม่กัดโอ้โหมันตามมาชาร์จชาร์จถึงหน้าเรือพอกัดเสร็จ ใจเย็นเลยครับ หย่อนคันให้สายตึงลงไปแล้วก็สวนข้างหน้าเลยนะครับนี่ โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โหดูดูปาก นะครับ กินสีขาวเลยครับเนี่ยโอ้ยใหญ่มาก โอ้โหหลุดเออมันสะบัดให้ นี่ครับ กบยาง Fishing Easy Gen หนึ่ง นะตียัดป่าแล้วกรอขมิบตูดรอได้เลยตัวนี้ก็กัดสีขาวนะครับเป็น ตัวสีใหม่ของเรานะครับสีขาว ผมว่าไอ้สีขาวๆเนี่ยช่วงโพเพโพเพจะมืดจะมืดจะเช้าจะเช้าผมว่าใช้ดีนะเพราะว่ามันจะ ปลาจะ จับจังหวะกัดค่อนข้างง่าย เดี๋ยวส่งปลาให้ไตก่อน โอ้ยเรียบดีไง เรียบร้อยโอ้โหบินมาใส่เรือเลยวะ ตายเลย คอหักเลยปลา ตายจริงๆนะเนี่ย ตายเลยครับ แน่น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 เลย แน่นแน่นเลยไอ้หนึ่งตัวป๊อกป๊อก ใส่เข้าไปไม่กี่ไม้เองสองสามไม้แล้วก็ออกมากัดเลยนะครับ เจนวันนะครับตีเลาะขอบผักบุ้งแล้วกรอครับขมิบตูดรอได้เลยที่จริงมันก็ขมิบทุกที่นะ <laughs> ขมิบทุกที่นี่ช่างภาพดูปลาหน่อย นี่เอาฝากช่างภาพหยิบปลาให้ไต่ด้วย อืม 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 นี่เรียบร้อย นี่เรียบร้อยครับว่าไง พอลาปลากัดปั๊บ ตัวเบ็ดนะครับเปิดออกมาเยอะมาก
โอ้โอ้อยู่ว่าว
โดน โดน
เหี้ย
นี่เรียบร้อย เรียบร้อย อยู่ที่อยู่อยู่ กระชาก
อยู่ว่าวอย่าหลุดนะ
อยู่ ชากคอ เยอะเลยอ่ะดูฟันดิ ฟันใหญ่มาก เอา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 จะรอด เฮ้ยไอ้ดิม ไอ้ดิม ไอ้ดิมไอ้ดิมเป็นไร ไอ้ดิม ดิมไอ้